ดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ในวันนี้ก็อยู่กับผมโอฟฟี่เหมือนเดิมนะครับรี rank แล้วนะครับผมมันจะรีเป็น rank อะไรมาดูกันนะครับ ผลอันดับที่ 17 ก็คือ เราได้อยู่ rank silver นะครับผมแหมเมื่อกี้ผมไปดูอะไรนะ ไลฟ์สดการชุมนุมมานะครับผมค่อนข้างหดหู่เลยทีเดียวนะ ผมมองว่ามันไม่เหมาะสมนะคนไทยจะมาทะเลาะกันเองทำไมนะครับผมก็คิดอยู่ในใจนะ ผมก็หาเหตุผลหลายๆอย่างมานะครับผม ซึ่ง เราอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องนั้นกันก่อนดีกว่านะครับผมจะลองหาข่าวเพิ่มเติมนะแล้วผมจะมาพูดให้ฟังนะ โอเคตอนนี้นี่เรา ก็ได้เข้ามากันในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมใหม่เพิ่งเริ่มวันนี้นะ นี่ครับผมมันให้แตะตรงนี้เราก็จะได้กล่องมานะครับผม แบบนี้ครับมันจะมีขอบเขตในการวางนะ ไหนวะ แล้วอันนี้มันจำกัดกี่อันผมก็ไม่รู้นะครับผม เราจะกด ปึ๊บไป เราจะกดใส่ไอ้นี่ ปึ๊บเรายิงคนตายไปแล้วนะครับผมจะกดไปกล่องอีก โอเคตอนนี้วงบีบแล้วนะครับผมเราจะกดไปยิงคน โอเค เฮ้ยเราได้กล่องอีกแล้วนะครับผม เฮ้ยนั่นมันกล่อง BooYAH ครับผม อยากได้ปะ โอเคเราได้กล่อง BooYAH มาแล้วนะครับผม แล้วก็ได้อาวุธ นี่คืออาวุธที่เราใช้นะครับผม ซึ่งเราได้มา15มงกุฎนะครับผมขอเรียกว่ามงกุฎแล้วกัน โอเค ตอนนี้นี่ผมไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะครับผม เราสามารถเอามงกุฎไปแลก เป็นอะไรได้ เฮ้ยมันมีอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ ระเบิดเหรอระเบิดหรือไอวอล อันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมมันอาจจะเป็นไอวอลหรือระเบิดนี่แหละ อันนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะครับผมปลดล็อกเมื่อจำนวน BooYAH ปลดล็อกเมื่อจำนวน BooYAH ของโลกถึงหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหมื่นล้าน หมื่นล้านครั้ง แสดงว่าเราต้องไปเล่นเหรอเนี่ยนะ อันนี้มันใช้แค่40-50เองนะครับผม ถ้าเราไปเล่นนี่ก็น่าจะได้ก็ได้เหี้ยอะไรวะได้เยอะอยู่นะครับผม เราต้องกดไปดิ ลูกกวาดไม่เพียงพอใช่ลูกกวาดหรือเปล่า อันนี้ต้องเป็นลูกกวาดแน่ๆครับผม ในช่วงเวลาเกินลูกกวาดสมบัติ นี่มันต้อง เราต้องไปหาในโหมดธรรมดาหรือโหมด 4v4 นะครับผม เราคือผู้เล่นอันนี้ก็คือคะแนนที่เราจะได้รับนะครับผม โอเค ตอนนี้นี่มันยังแลกอะไรไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่า มันยังไม่ปลดล็อกนะครับผมมันต้องมีจำนวนคนชนะหรือ BooYAH นะครับผม ถึงจำนวนที่มันบอกนะ แต่อันนี้หมื่นล้านขึ้นไปนะครับผมว่าน่าจะยากพอสมควรนะ โอเคเดี๋ยวเราไป เอาเก็บก่อนนะครับผม เราจะไปเก็บกันเลยนะครับ โอเคครับก่อนที่เราจะไปเก็บนะครับผมเราก็จะมา รับของที่มันเพิ่งรีแรงไปนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะ drop ใน rank หรือเปล่านะ ตอนนี้นี่มี คน BooYAH ไปหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน 4,000 ล้านคนแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ รอให้ผู้เล่นถึงอะไร 10,000 ล้าน โคตร ผมว่ามันเป็นจำนวนที่โคตรเยอะนะแต่รู้สึกว่ามันจะง่ายไปหน่อย อันนี้อะไรเนี่ยผมเผลอกดไปอันหนึ่งแล้วว่ะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันอะไร มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย อ๋อมันคือคะแนนหรือเปล่า ที่เราจะได้รับเป็นมงกุฎนะครับผมถ้าหากเราได้BooYAH นี่มันจะบวก เท่าไหร่วะ มันก็เหมือนกันทั้งหมดนี่วะ ช่างมันเถอะครับ ตอนนี้นี่เรา ก็อย่าลืมเช็คอินนะครับผม มันก็จะมีวิธีการหานะครับผมว่า จะไปหาได้ที่ไหนนะครับผมมันบอกอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในโหมด rank นี่มันจะหาได้หรือเปล่านะ โอเคงั้นเราจะไปหาในโหมด rank กันดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ผมรู้สึกว่า ในแมตช์นี้มีแต่บอททั้งนั้นเลยนะครับผม ขนาดผมมาในโหมดจัดอันดับมันก็ยังมีบอทอยู่นะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตอนแรกๆนะครับผม เพราะว่ามันเพิ่ง re-rank ไปแล้ว เพิ่ง re-rank ไปไม่นานนะครับผมโอเคเราจะลงเมืองนี้กันนะครับผมรู้สึกว่าการชุมนุมในครั้งนี้นี่ เป็นไปด้วยความหดหู่มากเลยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมได้ไปนั่งดูนี่ โคตรทรมานใจเลยครับผมคอย พรุ่งนี้อาจจะมีการชุมนุมอีกนะครับผมก็จะติดตามข่าวสารแล้วก็ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผม ซึ่งในวันนี้นี่มีการฉีดน้ำนะครับผมซึ่งเป็น น้ำผสมแก๊สน้ำตาน้ำผสมแก๊สน้ำตานะครับผมได้ยินเขาพูดมานะครับผม ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันจริงหรือเปล่านะ ตอนนี้นี่ผมรู้สึกว่า บอทจริงๆด้วยครับผม อันนี้คนแน่นอน อันนี้น่าจะเป็นคนนะครับผม โอเค เสียงขาดหายนะ รู้สึกว่าเสียงโทรศัพท์ผมมันจะขาดขาดหายหายนะครับผม ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมมันเป็น ยังไงก็ไม่รู้ ตรงนี้น่าจะเป็นบอทนะครับผมเพราะว่ามันยิงผมไม่โดนเลย ไม่น่าเชื่อครับผมมันเป็นคนด้วย ขนาดคนนะครับผมเฮ้ย เน็ตผมหลุดครับผม ดูปิงผมดิ ผมรู้สึกว่าคืนนี้นี่ น่าจะยาวเลยนะครับผมกลุ่มผู้ชุมนุมนะเพราะว่า รู้สึกจะไม่มีการถอยเลย เดี๋ยวเราก็จะไปบวกกับคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับผม นี่ครับผม มันสามารถเก็บในโหมดธรรมดาได้นะครับผม ผมรู้สึกว่าเน็ตผมจะหลุดเป็นอย่างมากเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ ซึ่ง ตอนนี้ผมอาจจะโดนฆ่าตายไปแล้วก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะรอจนเน็ตมานะครับ เฮ้ย นี่ไงครับผม เน็ตผมน่าจะมาแล้วครับผมผมเห็นคนวิ่งมาทางนี้ นี่ไงครับผม โอ้ตาย ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็มันก็สามารถเก็บ ได้ในโหมดแรงด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมก็ได้เก็บไปแล้วนะผมไม่รู้นะว่าผมเก็บหรือเปล่า อันนี้ผมไม่น่าเก็บได้นะผมเพราะว่าตอนนั้นเน็ตผมหลุดอยู่ ก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม